แผ่นดินที่รักแห่งนี้ แผ่นดินที่เราภูมิใจ แผ่นดินที่แม่ของเรา ห่วงใยสร้างไว้ ให้เราชาวไทย บ้านเรา มีความสุขล้น ทุกแห่งที่แม่เดินไป แผ่นดินชุ่มน้ำฝนช่ำป่าไม้นาไร อุดมสมบูรณ์ ทุกทางที่แม่ไปความทุกข์ร้อนจะผ่อนคลายดินที่แล้งจะกลับกลายเป็นพฤกษ์ไพร ฝนโปรยละอองช่ำเย็นดังดลบันดาลมาจากฟ้าสู่ใจ อยู่ไหนสวยงามเพียงใดไม่เหมือนบ้านเราคำเช้าแม่ดูแลเราด้วยรักยิ่งใหญ่จากนี้ลูกขอทดแทนให้สุดแรงกายสุดหัวใจ ให้แม่เราชื่นใจ ด้วยรัก บ้านเรา ร่มเย็นหนักหนา เมตตาเป็นธรรม นำใจ ศาสตร์ศิลป์เรื่องรองร้อยรวมเราไว้เหนือใต้เราแม่เดียวกัน ทุกทางที่แม่ไปความทุกข์ร้อนจะผ่อนคลายดินที่แล้งจะกลับกลายเป็นพฤกษ์ไพร ฝนโปรยละอ งช่ำเย็นดังดลบันดาลมาจากฟ้าสู่ใจ อยู่ไหนสวยงามเพียงใดไม่เหมือนบ้านเราคำเช้าแม่ดูแลเราด้วยรักยิ่งใหญ่จากนี้ลูกขอทดแทนให้สุดแรงกายสุดหัวใจ ให้แม่เราชื่นใจ ตลอดไป
ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันคู่ควรเทพธิดา สู่สวรรค์สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า ก้มกราบอำลา ด้วยน้ำตาอาลัย ท่านลงมาจากบนฟ้า จากสวรรค์ เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกล สุดเหนื่อยล้าอุทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไร้ เป็นภาพในใจไม่ลืมทุกอย่างที่ท่านทำจากวันนี้กลับสู่ฟ้าดังเดิม และคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำ ไม่มีอีกแล้วนางฟ้าองค์เดิมท้องดินและถิ่นน้ำแต่ภาพทรงจำ ไม่มีวันเลือนลบหายไป ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา นางฟ้าองค์เดิม ท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา
เส้นทางการเคลื่อนพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปยังพระบรมมหาราชวังในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหก นาฬิกานะครับ โดยระยะทางทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบ กิโลเมตรด้วยกัน เริ่มต้นออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอังรีดูนัง เลี้ยวขวาเพื่อเข้าสู่ถนนพระรามสี่ มุ่งหน้าแยกสามย่าน เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพญาไท จากแยกพญาไทเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีอยุธยา เดินทางผ่านบริเวณกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ และวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชดำเนิน มุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางพระบรมมหาราชวังครับ
ท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา